หัวใจชมรมทำเพื่อสังคมและประเทศไทย เดือดร้อนจากไหน คนไทยจะไม่ทิ้งกัน คนชั่วมากมายจ้องทำลายคนดีทุกวัน เราจะช่วยกัน ฝ่าฟันและผ่านพ้นไป ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สิ่งที่เราทำ เราทำด้วยใจ คนไทยเดือดร้อน บอบช้ำหัวใจ อย่าเพิ่งท้อใจ เราจะเคียงข้างคุณ พวกเราชมรมจะช่วยสังคมดูแลคนดี กอบกู้ศักดิ์ศรีคนดีคืนสู่ครอบครัว ให้โลกได้รู้ว่าคนไทย ยังมีน้ำใจอยู่ชัวร์ ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สิ่งที่เราทำ เราทำด้วยใจ คนไทยเดือดร้อน บอบช้ำหัวใจ อย่าเพิ่งท้อใจ เราจะเคียงข้างคุณ พวกเราชมรมจะช่วยสังคมดูแลคนดี กอบกู้ศักดิ์ศรีคนดีคืนสู่ครอบครัว ให้โลกได้รู้ว่าคนไทย ยังมีน้ำใจอยู่ชัวร์ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของ โคนันเมืองไทยครับ นะวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง เดี๋ยวจะมีพลเมืองดีก็พยายามปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะครับในคดีน้องแตงโมนะครับ นะก็พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับเป็นของขวัญให้กับน้องแตงโม ที่พวกเรารอคอยกันมาอย่าง นะครับ นะอย่าง ยาวนานถึง3 เดือนกว่า นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ความลับที่ เกิดขึ้นมา3 เดือนกว่านะ อีกไม่นานนะครับ ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ แล้วทุกคนก็จะได้เห็นการที่น้องแตงโมเนี่ย ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายนะครับ จากคนบนเรือนะ ซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากความประมาท แต่เป็นการเกิดจากบันดาลโทสะ นะ โดยที่มี นะครับ เขาเรียกว่า ความที่อิจฉาริษยา นะครับความที่อิจฉาริษยา นะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ นะการดื่มแอลกอฮอล์จนทำให้ขาดสตินะ แล้วก็ ถึงขนาดว่ามีการ ฆ่านะครับฆ่าน้องแตงโม อย่างโหดเหี้ยม นะ โดยมีขบวนการนี้อยู่หลายคนที่ร่วมขบวนการ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคดีนี้นะครับ มันใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงการอวสานแล้ว คนชั่วต้องถูกนำมาลงโทษตามกฎหมาย วันนี้ผมได้เรียน นายผมไปเรียบร้อยแล้วว่า ใครเป็นคนฆ่า ฆ่ากี่คน ฆ่าอย่างไร ฆ่าที่ไหน นะครับ เราได้รับ ข้อมูล ทางลับมาแล้วนะครับ จาก พลเมืองดี นะครับพลเมืองดีที่สำนึกผิดนะครับพลเมืองดีที่สำนึกผิด นะ มาแล้วนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นข่าวดี สำหรับ แฟนคลับของน้องแตงโม แล้วก็คุณแม่น้องแตงโมด้วยว่า คดีนี้ไม่ใช่คดีประมาท ผมอยากให้อัยการดาว รออีกไม่นานแล้วครับนะ เราจะมีปฏิบัติการพิเศษนะครับให้เห็นแล้วว่าใครเป็นคนฆ่า แล้วร่วมกันฆ่าอย่างไร นะครับ นะขอให้ทางอัยการจังหวัดนนทบุรี รอนิดนึง อย่าเพิ่งรีบสรุปสำนวน นะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็น นะผมเชื่อว่าวันนี้พลเมืองดีที่มีการปล่อยของออกมาทุก2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มปล่อยคลิปไปเห็นแล้วว่า ไม่มีการปัสสาวะท้ายเรือ นะ เริ่มไปเห็นแล้วว่าไม่มีปัสสาวะท้ายเรือนะครับ และสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้เห็นของดี จากพลเมืองดีที่ใช้ Facebook ของน้องแตงโม ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในประเทศ รอนิดนึงนะครับ ผมว่าคืนนี้ทั้งคืนน่ะ อย่ากระพริบตานะ อย่ากระพริบตานะครับ นะทุก2 ชั่วโมงจะมีการปล่อยของออกมานะครับจะมีการปล่อยของออกมาให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเห็น นะ ส่วนของผมเนี่ยหน้าที่คือพรุ่งนี้เราก็จะมีการ เรียกระดมทีม มือพระการของเราเนี่ยประชุมที่วอลลุ่มใหญ่ ในการที่จะมีปฏิบัติการพิเศษในวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์เราจะมีปฏิบัติการพิเศษ ในการ ทำภารกิจสำคัญ ของผมนะครับ ในนามชมรมวิทยากรรม ที่ติดตามคดีน้องแตงโมมาอย่างยาวนานถึง3 เดือนกว่า ในการทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมในครั้งนี้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้พี่น้องประชาชนนะครับว่า ทุกช็อตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดโปงออกมาให้เห็นเลยว่าการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยเฉพาะ ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ นะครับสภ.เมืองนนท์นะครับ คนที่มาฟ้องผมนะ ไปเตรียมจองสารวัตรได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจว่า นะครับคนที่มาฟ้องผมที่สภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าไปจองสารวัตรได้เลย นะครับคุณยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับ เราได้มีการเห็นหลักฐานทุกชิ้นแล้วนะครับว่า ใครเป็นคนตัดต่อนะครับใครเป็นคนตัดต่อ คลิปวิดีโอที่มาแถลงข่าววันที่ 26 เมษายน 2565 นะครับโดยใช้ Google Map อย่างไร ในการที่มาหลอกแหกตาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ย ส่วนมากนะครับจะเป็นของเก๊ที่มีการใช้ Photoshop มีการใช้ Google Map นะครับที่แหกตาคนทั้งโลก แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่ามีการใช้ นะครับ ภาพกราฟิกต่างๆที่บอกบาดแผลเขาได้กับใบพัดเรือ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่แซนพูดคือความจริง ในการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จในการปัสสาวะท้ายเรือของน้องแตงโมซึ่งเป็นตาบาปให้กับน้องแตงโมมาจนถึงวันนี้นะครับว่าดาราสาวชื่อดังนะครับไปจับไปปัสสาวะท้ายเรือและจับขาแซนพัดตก เรือตายเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศเห็นเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องแตงโมเนี่ย ไม่ได้ตกที่เวลา 22:34.10 อย่างแน่นอน 1,000,000% ตามที่ตำรวจได้มีการกล่าวอ้าง นะครับมีการเปิดคลิปวิดีโอว่ามีการพบจุดตกของน้องแตงโมเนี่ยนะครับตามคำให้การของแซน ในเวลา 22:34.10 ซึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเรามีพยานหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ตกเรือโดยทางหัวเรือ ไม่ได้ตกท้ายเรือในเวลาช่วงประมาณ 22 นาฬิกาไม่เกิน นะครับไม่เกิน 10 นะครับ 22 นาฬิกาจุด10เอาง่ายไม่เกินเนี่ยนะครับ นะแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะครับมีหลักฐานให้ดูว่าไม่ได้ตกตามที่ตำรวจภาคหนึ่งนะระบุว่าตกที่เวลา 23 นาฬิกา นะครับ 22:34.10 นะครับพี่น้องประชาชน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่พวกเธอสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานะ จะไม่ผิดหวังจะเป็นของฝัน นะครับในการส่ง น้องแตงโมขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ จริงๆเนี่ย ในความรู้สึกของผมนะครับ ยังไม่อยากให้เผาด้วยซ้ำไป เพราะว่า หมอนิติเวชนะครับ ก็ไปทำพยานหลักฐานอันปนเปื้อน แล้วก็เรามีคำถามมากมายเกี่ยวกับการชันสูตรพลิกศพของคดีน้องแตงโมเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลแล้วก็ผลการตรวจร่างกายของคนบนเรือทั้ง5คน นะครับโดยเฉพาะในแซนเนี่ยมีบาดแผลที่ข้อมือขวา นะครับแต่ละคนก็มีบาดแผลหมดและบาดแผลนั้นเกิดจากอะไรจริงๆแล้วเราทราบหมดแล้วนะครับว่า คนที่มาเล่าเราฟังนะครับแล้วก็หลักฐานมามอบให้เราเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ย นะได้ ยืนยันชัดเจนว่า ใครทำอะไรใครทำแบบไหนอย่างไรนะครับประกอบด้วยคลิปวิดีโอต่างๆประกอบด้วยภาพนิ่งต่างๆแล้วก็บอกด้วยว่าตำรวจนะครับทำอะไรบ้าง กับสิ่งที่มีการรับออเดอร์นะครับรับออเดอร์รับจ๊อบกันขึ้นไป นะครับโดยสร้างกันเป็นกระบวนการใหญ่โตมโหฬาร ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ผมยังยืนยันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นคดีประมาท เป็นคดีฆาตกรรมอำพราง นะ ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าทุกอย่างเนี่ย พี่น้องประชาชนก็คอยดูไปเรื่อยๆขณะนี้เนี่ยก็มีสิ่งปรากฏอันยืนยันได้แล้วว่าการที่น้องแตงโมมาปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย นะครับตามคลิปวิดีโอที่กำลังเปิดเผยแพร่มาเนี่ยนะครับโดยใช้ Facebook ของน้องแตงโมนะครับเป็นตัวเผยแพร่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะน้องแตงโมเนี่ยนะครับลงจากสวงสวรรค์กำลังมาเปิดโปงความจริงสำหรับคนที่ฆาตกรรมอำพรางน้องแตงโมดังนั้นยังไม่ต้องแปลกใจแล้วครับว่าใครเป็นคนนะครับเล่น Facebook ของน้องแตงโมนะ คงไม่ใช่คุณแม่นะครับเพราะคุณแม่เล่น Facebook ไม่เป็นนะคุณแม่ร้องเพลงเก่งนะครับแต่คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับผมยืนยันว่าอัจฉริยะเนี่ยนะครับจะทำให้คุณแม่เนี่ยได้เงินมหาศาลจากคดีนี้นะครับแต่ไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทนะครับ ไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทแต่เป็นคดีที่ฆาตกรรมอำพราง นะซึ่งเป็นการทรมานน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าบันดาลโทสะนะครับแล้วก็ ทำลายน้องแตงโมเนี่ยนะครับอย่างโหดเหี้ยมนะ พรุ่งนี้นะครับ ทีมงานของเราทั้งหมดนะครับทุกชีวิต ต้องมาช่วยกันนะต้องมาช่วยกันระดม สิ่งที่เกิดขึ้นในการที่ เราได้หลักฐานมาทั้งหมดแล้วเนี่ยครับพรุ่งนี้เราจะทำกราฟิกให้เห็นชัดเจน นะครับทุกอย่าง มันจะต้องทำให้เห็นเลยว่าตำรวจ สร้างหลักฐานเท็จอย่างไร ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะตำรวจบอกว่า แล้วผมจะรับผิดชอบอย่างไรผมยืนยันนะครับว่าให้ฟ้องผมได้เลยนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า โดยเฉพาะสภ.เมืองนนทบุรีนะครับ เตรียมตัวจองสารวัตรได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะครับที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับผมอันนี้ผมบอกให้เลยว่ารับรองเข้ากุแน่นอนถ้าทำไม่ได้มาเหยียบหน้าอัจฉริยะได้เลยนะครับผมยืนยันได้นะครับ นั้นผมเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะ ก็ เรียนอย่างนี้นะครับว่า เรามีหลักฐานครบถ้วนแล้ว นะครับส่วน DSI เนี่ยจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ผมว่าหลักฐานที่เราจะมอบให้ ต่อ DSI นะครับ มันคือฆาตกรรมอำพรางแต่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนคืนนี้ติดตามให้ดี ทุกระยะของคืนนี้ จะมีการปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นเรือลำที่เกิดเหตุเรือฆาตกรรมอำพรางอย่างไรนะครับคงไม่นานนะครับนะน้องแตงโมกำลังลงมาเปิดเผยความจริงให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศได้รับรู้ นะครับ นะ ก็วันนี้นะครับจะมาบอกเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า ผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องทำต่อ คือเรื่องของ การส่งมอบพยานหลักฐานอันสำคัญ แล้วผมมั่นใจว่า จะมีคนถูกออกหมายจับ ในคดีฆาตกรรม อย่างน้อย3คน อย่างน้อย3คน แล้วก็จะมีพยานสำคัญ อย่างน้อย1คน เป็นพยานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแต่รู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามจะช่วยน้องแตงโม แต่ด้วยความจำเป็น นะครับ จึงไม่รู้จะพูดอย่างไร นะแต่วันนี้ได้สำนึกผิดแล้วนะครับ ได้นำมามอบนะอะไรบางอย่างให้กับทางพวกผมเรียบร้อยนะครับแล้วผมได้ส่งข้อความทางไลน์ของผมเนี่ยให้สื่อมวลชนทราบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย จุกกูก็จุกกูแล้วครับตอนนี้ จุกกูจะขันไม่ออกแน่นอนนะครับหลังจากที่ได้เห็นอะไรหลักฐานต่างๆนะแล้วก็ผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ คนที่คิดว่าตัวเองมีเงิน แล้วทำผิดกฎหมายและใช้เส้นสายและใช้ นะครับเงินทองในการวิ่งเต้นในการที่คิดว่ายังไงก็พ้นผิดแล้วก็ไม่มีทางที่ใครจะทำอะไรได้นะครับแล้วก็มีการกุเรื่องขึ้นมาบนเรือ ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยนะครับ ไม่เกิน 3-4 วันเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้เห็นหมดทุกอย่าง แล้วสิ่งที่รอคอยก็คือการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับคนบนเรืออย่างน้อย3คน นะในข้อหา ร่วมกันฆ่านะครับร่วมกันฆ่า พี่น้องประชาชนก็คอยดู ว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ย จะจับคนที่ฆ่าน้องแตงโมได้หรือไม่ นะมันไม่ใช่คดีประมาท อย่างที่ตำรวจทำ คดีนี้มันผิดปกติอยู่แล้วปกติเนี่ยผมจะไม่มีความเห็นแย้งกับตำรวจเท่าไหร่แต่คดีนี้ ความที่เราพบความผิดปกติของคดีนี้แล้วผมบอกกับพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็ได้ครับว่า คนที่ดูกล้อง ของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มาเรียนรู้กับจากเรา เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดู ในวันจันทร์นะครับเราจะมีหลักฐานให้ดูว่า คนที่บอกว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นมือกล้อง ระดับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ผมก็จะเปิดหลักฐานให้พี่น้องประชาชนดูก็ได้ว่า เป็นไลน์นะครับการสนทนากันระหว่างลูกศิษย์ที่ดูกล้องของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่มาเรียนรู้จากชมรมวิทยากรรมนะครับโดยการที่เราเป็นผู้แนะนำให้ในการดูกล้องแล้วเราเป็นคนแย้งเองด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่น้องแตงโมตกท้ายเรือ แต่ด้วยความถูกผู้ใหญ่บังคับนะแล้วก็เป็นคำสั่งของพลตำรวจตรี จึงจำยอมต้อง ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันจันทร์พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นหลักฐานชิ้นนี้แหละครับที่เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ทราบนะครับว่าจริงๆคดีนี้ ผมเนี่ยได้เป็นคนทำงาน ร่วมกับทีมงาน ของ ชุดสืบสวน นะครับชุดสืบสวนบางคนในการช่วยเหลือคดีน้องแตงโมมาโดยตลอดนะครับแต่เขาได้มีการพูดว่า ถ้าหากเอาอัจฉริยะ หรือทีมงานของอัจฉริยะเนี่ยมาทำคดีน้องแตงโมด้วยกันเนี่ยมาเป็นพยานเนี่ยแผนการที่วางไว้ก็ชิบหายหมดดังนั้นทำอย่างไรก็ได้ต้องไม่ให้อัจฉริยะกับพวกเข้ามาอยู่ในสำนวนของคดีน้องแตงโม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่าทำไมผมถึงรู้เอกสารทำไมผมถึงรู้ข้อมูลของคดีน้องแตงโมมากกว่าทุกๆคนในประเทศไทยเพราะว่าเหตุผลคือ เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการทำคดีน้องแตงโมมาตลอดเวลา3 เดือนที่ผ่านมาและเรารู้แล้วว่ามันพบความผิดปกติตั้งแต่มีการรับงานกันมาจนกระทั่งบอกว่าถ้าหากเอาทีมงานของอัจฉริยะพร้อมพวก จะทำให้แผนการที่มีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยชิบหายหมดนะครับทำให้คดีนี้ ไม่สามารถ เป็นคดีที่มีการรับออเดอร์กันมานะครับดังนั้น วันจันทร์พี่น้องประชาชน ผมจะเปิดหลักฐานให้ดูนะครับว่าจริงไม่จริงสิ่งที่ผมพูดนะครับดังนั้นเนี่ยทำไมผมถึงไม่ยอมเพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ของตำรวจไม่ทำไม่ถูกต้องนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าผบ.ตร.พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเมื่อเห็นเอกสารของผมวันจันทร์แล้วก็วันอังคารวันพุธอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมีปฏิบัติการต่อเนื่องกันทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าผบ.ตร.ขณะนี้อยู่ที่อเมริกา จะคงจะปวดหัวแล้วก็ต้องกินแอนตาซินอย่างน้อยก็ต้องหลายแผงนะครับแล้วผมมั่นใจว่าจะมีการดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้ อีกมากมายหลายคนที่จะต้องโดนดำเนินคดีนะครับตั้งแต่ ยศใหญ่จนถึงยศเล็กลงมาเป็นระนาบนะครับผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่จะเปิดเนี่ยที่เราเก็บความลับไว้ทั้งหมดเนี่ย นะครับจนกระทั่งวันนี้เราสมบูรณ์แล้ว เรารู้แล้วว่าใครฆ่า เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีดให้เอามีดกรีดขา อันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศใครเป็นคนถ่ายรูปใครเป็นคน นะทำยังไงเนี่ยเรารู้หมดแล้วนะเอาว่าตกตรงไหนจุดไหนผมบอกวันนี้อาจารย์ใหญ่ว่าให้เตรียมสภาพกำลังให้พร้อมของกู้ภัยนักประดาน้ำเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับไปดำน้ำอีกรอบหนึ่งนะตรงของจริง ที่ ตามคลิปวิดีโอที่เราได้รับมาในเวลาที่ 22 นาฬิกาไม่เกิน 10 นาทีนะครับผมไม่แปลกใจนะครับว่าที่เจ้าของอู่ NBC เนี่ยได้รับโทรศัพท์ตอน 4 ทุ่ม 20 นะครับในรายการโหนกระแสเนี่ย ผมว่าตรงนี้มาเป็นประเด็นอยู่แล้วว่าทำไมถึงตำรวจบอกว่า 4 ทุ่ม 34.10 แต่ทำไมทางเจ้าของอู่ NBC เนี่ยถึงได้รับโทรศัพท์จากคนบนเรือ 4 ทุ่ม 20 คุณรู้ก่อนล่วงหน้าได้ไงตั้ง 10 กว่านาทีเกือบ 15-16 นาทีอันนี้ก็เป็นข้อพิรุธที่เรานั่งดูมาโดยตลอดไทม์ไลน์ นะครับอย่าคิดว่าคนอย่างอัจฉริยะกับทีมงานเป็นคนโง่ พวกเราทั้งหมดคือมืออาชีพระดับประเทศอยู่แล้วมันนั่นไม่ได้ชื่อโคนันเมืองไทยง่ายๆหรอกครับเราทำงานตั้งแต่ครูจอมทรัพย์มา หัวน็อตหัวเดียวเรายังพิชิตครูจอมทรัพย์ได้เลยว่าหัวน็อตเนี่ย รูน็อตรูเดียวเนี่ยอัจฉริยะยังจับคดีครูจอมทรัพย์ว่าเป็นแกะได้เลยนะครับไม่ใช่แพะนะครับแล้วนับภาษาอะไรกับคดีน้องแตงโมนะครับที่นะมีการทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำไมเราจะเจาะไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับ เราทำงานเนี่ยอยู่เบื้องหลังมาเยอะหลายๆคดีในการช่วยเหลือประเทศชาติและ ทำเพื่อแผ่นดินมาโดยตลอด นะคดีนี้ เราเห็นอยู่แล้วว่า เจ้าของอู่ NBC เนี่ยออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้รับโทรศัพท์ตอน 4 ทุ่ม 20 และเหตุไฉนทำไมหมาตาเนี่ยนะครับถึงบอกว่า เวลาตก 22 นาฬิกา 4 ทุ่ม 34.10 เราไปดำน้ำเราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่นะครับนะถ่ายรูปใต้น้ำมาแล้วก็ไม่ใช่เราก็รู้อยู่แล้วอันนี้คือความพลาดความผิดพลาดของหมาตา ที่เขาคิดว่าเขาฉลาด การใช้ Photoshop ในการตัดต่อคลิปวิดีโอในการแหกตาคนทั้งโลกด้วย Google Map นะครับจริงๆผมทราบว่าเอามาจากไหนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจะเอาภาพบาดแผลแล้วมาเข้า curve ว่าบาดแผลขาข้างขวาด้านในเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือตามที่มีหมอคนสวยเนี่ยนะครับไปจำลองเหตุการณ์แล้วบอกว่าเข้าได้กับใบพัดเรือดังนั้นกระบวนการเหล่านี้จึงจะต้องถูกดำเนินคดีการกาวรูดแล้วก็เป็นทำลายกระบวนการอันชั่วร้ายของวงการตำรวจสักทีเพราะไม่นั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่รักษากฎหมายแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนคนในประเทศถ้าหากมีกระบวนการเหล่านี้แฝงอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะสร้างความเสียหายและว่าสร้างความอัปยศสร้างความน่าเชื่อถือในวงการตำรวจนะครับจนกระทั่งประชาชนไม่ศรัทธาอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าผมออกมาสู้ครั้งนี้เนี่ยผมสู้ให้ตำรวจอีก 200,000 กว่านายที่รักองค์กรของเขาไม่ใช่เพราะมีคนเพียงไม่กี่คนนะครับร่วมมือกันในการรับออเดอร์ทำกันเป็นกระบวนการในการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยขาดเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นศรัทธาขององค์กรตำรวจผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าองค์กรตำรวจยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ตลอดเวลาแล้วก็ขอให้ศรัทธาได้เลยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศแต่มีตำรวจบางนายเท่านั้นแหละครับที่มันชั่วอัปยศในการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จในการทำคดีนี้ขึ้นมานะครับจึงให้แยกแยะระหว่างองค์กรกับตัวบุคคลเรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เกี่ยวกับองค์กรนะครับทุกหน่วยงานนะครับย่อมมีคนดีคนชั่วนะแต่คดีนี้นะครับเราจับได้ตั้งแต่ตอนที่โทรมาขู่เราแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการขู่ทางผมเนี่ยไม่ให้ยุ่งคดีแตงโมนะผมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเราเข้าไปสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเรากระทั่งเจาะข้อมูลได้ เชิงลึกทั้งหมดนะเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราได้รับคำตอบ จากตำรวจคนหนึ่งนะครับในชุดสืบสวนบอกเลยว่าพูดต่อหน้าสักขีพยานของผมอีกหลายคน ถ้าให้ทีมอัจฉริยะ มาเป็นพยานในคดีน้องแตงโม จะทำให้แผนการที่วางไว้ทั้งหมดชิบหายทั้งระบบแล้วก็ชิบหายทั้งสำนวนอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินกับหูได้ยินโดยที่มีพยานหลักฐานก็คือนายมนตรีนะครับอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มีลูกน้องของผมอีกหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ได้ยินกันชัดเจนซึ่งมันทำให้เราต้องออกมาชน ออกมาสู้สู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมให้กับคนไทยทั้งประเทศที่มีตำรวจอัปยศไม่กี่คนในการทำลายองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มีหน่วยงานบางหน่วยงานของ นะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนนะ ร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเช่นบอกว่าบาดแผลขาข้างขวาเนี่ยเข้าได้กับใบพัดเรือแท้จริงแล้วเนี่ยถูกใบมีดกรีดขาครับพี่น้องประชาชนนะถูกใบมีดกรีดขาแล้วก็มีคนช่วยยกขานะครับมีคนช่วยยกขาในการกรีดให้กรีดขาน้องแตงโมเนี่ยจนกระทั่งรอจนกระทั่งเลือดนะครับเลือดหยุดไหลเอางี้ว่า แล้วก็ผลัก ตกหัวเรือ ผลักตกหัวเรือนะ ด้านหน้า นะครับด้านหน้าของเรือ นี่คือเหตุผลที่ผมออกมาไก่ชนอย่างผมเนี่ยออกมาชนแล้วผมก็เรียนนายผมให้เรียนนายผมเนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าของชมรมกรรมทราบนะครับว่า คดีนี้ใกล้จะเด็ดปีกอินทรีได้แล้ว ก็เรียนให้นายทราบ นะครับพี่น้องประชาชนคนประเทศก็ต้องยืนยันนะครับว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ถึงที่สุดถ้าหากผมถูกยิงตายอะไรในช่วงนี้ก็ไม่ใช่จากคดีอื่นแล้วครับเป็นคดีน้องแตงโมแล้วนะอันนี้ผมยืนยันได้ ก็ฝากลูกฝากเมียผมไว้แล้วกันอยู่ใน นะครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศก็อย่าทิ้งลูกทิ้งเมียผมผมยืนยันนะครับว่าผมจะจับให้ได้นะครับไม่นานแล้วครับนะขอให้ ผู้ใหญ่เนี่ยครับให้ความร่วมมือกับผมเท่านั้นเอง และเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันได้เลยว่าใครที่เป็นคนฆ่าน้องแตงโมนะและจะเอาหลักฐานตรงไหนเรามีครบถ้วนให้ท่านแน่นอนขอให้ผู้ใหญ่ อำนวยความยุติธรรมให้กับผมบ้าง นะครับอนุมัติให้มีการ ทำอะไรบางอย่างนะครับผมก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครผมก็ต้องไปพึ่ง หน่วยงานของ นะครับหน่วยงานของชาติในการที่จะมาทำภารกิจสำคัญในการพิสูจน์หาความผิดของ คนที่ฆ่าน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานถึง3 เดือน ในการทวงความยุติธรรมคืนนะซึ่งจริงๆวันที่ 24 เนี่ยก็จะเป็นวันที่จะประชามติของน้องแตงโมนะครับผมก็อยากให้เป็นของขวัญนะให้ทันแต่มันก็คงไม่ทันเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องมีการตรวจหานะครับวัตถุพยานสำคัญซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ผมจะไปพึ่งวันจันทร์เนี้ยจะอนุมัติได้เร็วแค่ไหนแล้วก็ผมก็อยากให้อัยการดาว รอสัก หนึ่งผัดได้ไหม นะครับยังไม่ถึงผัดที่5เลยนะเพิ่งผัดที่4เนี่ยรออีกสักผัดได้ไหม เดี๋ยวท่านอาจจะต้องสั่งให้เปลี่ยนข้อหาเป็นฆ่าคนตายนะอย่าเพิ่งเอาคดีประมาทใจเย็นๆนะครับอย่ารีบชิงฟ้อง รอเอกสารรอสำคัญผมไม่ได้ไปก้าวล่วงการทำงานของท่านนะครับแต่ผมอยากให้ท่านเห็นเอกสารเห็นวิดีโอที่จะมีการเปิดเผยจากสื่อมวลชนเปิดเผยจากพลเมืองดีคืนนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็รอผมเนี่ยนะครับจะนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็จะมอบให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับแล้วก็ไปให้กับจเรตำรวจแห่งชาติในการดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญากับขบวนการทำลายชาติทำลายองค์กรตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทั้งสิ้น ให้ราบคาบนะครับจน แม้กระทั่งแลกด้วยชีวิตผมก็ยอมนะครับผมก็พูดวันนี้เพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศขอบคุณแฟนคลับน้องแตงโมทุกท่านที่ฝากความหวังไว้กับหมู่บ้านคนนี้ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ พรุ่งนี้นะครับขอผมได้ประชุมทีมงานวันจันทร์ขอให้ผมได้พบผู้ใหญ่ แล้ววันจันทร์เนี่ยจะมารายงานความคืบหน้าให้ทราบนะครับพร้อมเปิดหลักฐานสำคัญบางอย่างให้ดูผ่านนะครับYouTube แล้วก็ TikTok ของโคนันเมืองไทยสวัสดีครับ